จ่อยกินแต่น้ำแดงกรุบกริบนิดหน่อยค่ะแล้วก็เล่นกับลุงแค่นั้นพอเนาะ
อะไรพอมานั่งตรงนี้ก็จะจ้องแต่ไอ้นี่ฮะ
จ้องแต่กล่องไก่
จะเลียยังไงล่ะเลียงนอก เนี่ยนั่งลง
ให้อีกแล้ว เมื่อกี้แม่ก็ให้ไปแล้ว
นั่งลง ให้แล้วเหรออด
ให้ชิ้นหนึ่งให้นิดนึงนิดนึงชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งสงสารเขาสงสารชิ้นหนึ่งเอาอดซวยเลย
อดอด อดแม่ให้กินไปแล้ว
อด ทำไงอ่ะทำไงอ่ะพาพลต้องทำ
แม่ให้กินไปแล้ว
พาพลต้องทำไง
ทำไงทำไง
ต้องทำไงก่อน โอ้ยต่อ
รักก่อนรักก่อนรักก่อน
โอ้ยต่อแล้วโอ้ยโอ้ย ใช่พาเพลินจะนิ่งพาเพลินจะนิ่ง
นั่งลงรอรอ นั่งลงรอ
นิ่งเฉพาะตอนหลับจริงๆ
หน้าตายนี่แก่ลงแก่ลงเนี่ย
<laughs> พาเพลินเป็นคุณน้าแล้วนะคะเพราะว่าอลิสคอกเดียวกับพาเพลินเนี่ยมีหลานและมีลูกแล
รอ ร้อรอ
วพาเพลินยังเป็นลิงอยู่เลย เป็นคุณน้าแล้วนะพาเพลินเนี่ย
มันเหมือนหมาตัวผู้เลย
มันเหมือนหมาตัวผู้ไง
รอ
ไก่กมาเพลินหาไก่กออบ
จบจบแล้วนะ
<laughs> อาการปากสั่นจงมานะ
จบแล้วไม่มีแล้วพอกินน้ำไปกินน้ำ ไปกินน้ำก่อน
ไปกินน้ำป่ะไปกินน้ำป่ะน้ำแดงก้นๆนั้นก็ได้ป่ะ
ไปกินน้ำ
ดีมาก
รู้เรื่องทุกอย่างแต่ไม่ทำ
เห็นไหมรู้เรื่องนะแต่มันกวนไง เล็มๆกินไปแม่ไม่ได้ให้เยอะ น้ำในชามหนูก็มีไม่ใช่เหรอลูก มีไหม เอาเช็ดปากหน่อย
มา ป้ายังไม่เคยเช็ดปากเลยกินอะไรไป
<laughs> เช็ดปากให้ลูกเช็ดปากเช็ดตูดให้ลูกตั้งแต่ทันด้ายันมาพาเพลินป้าคอยเช็ดปากเช็ดตูด
อร่อย ป้ากินน้ำกินข้าวยังไม่เคยเช็ดปากเลย
<laughs>
นี่ต้องมาเช็ดปากให้หมา
ถ้าไม่เช็ดก็เดี๋ยวจะเป็นผื่นคันเป็นเชื้อราอีก
นั่งลง นั่งลง
พอ
พอ
แล้ว
นั่งลงตักพัดลมก่อนเดี๋ยวแม่ไปนั่นดูก่อน
เดี๋ยวแม่ไปเก็บของข้างบนก่อนโอเคนะคะแม่โอไปก่อนแล้วนะคะไปเก็บของข้างบนก่อนเนาะ หอบเหนื่อยเห็นไหมคุณนายเขาลิ้นหอบเหนื่อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปเก็บ
เป่าตูดได้เย็น
ไอ้ขนเขาก่อนเพราะว่าอะไรป้าถ้าไม่เก็บเนี่ยขนใหม่ที่มันจะขึ้นไปร่วงข้างบนเนี่ยมันก็จะสะสมกันเยอะเต็มห้องอีกเนาะ ไปแล้วสวัสดีพี่ๆเขาก่อน มา สวัสดีสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีแม่สวัสดีแม่สวัสดีแม่นู่น
สวัสดีก่อนสวัสดีพี่ๆเขาก่อน โอ้ยสวัสดีเลยป้าละ
สวัสดีแม่ดิสวัสดีแม่นู่นนู่น
สวัสดีพี่ๆเขาก่อน สวัสดีค่ะ
โอ้โหยิ้ม
ไปแล้วนะคะ